จากท้องถนนในเมืองเบารูที่เต็มไปด้วยฝุ่นและลูกบอลทำมือ สู่การเป็นราชันลูกหนังผู้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก เรื่องของเปเล่ไม่ใช่แค่เรื่องของกีฬา แต่เป็นบทพิสูจน์พลังแห่งความฝัน ความมุ่งมั่น และความภาคภูมิใจของทั้งชาติบราซิล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการเขาคือใคร วันนี้จะพาทุกคนมาย้อนทำความรู้จักกับนักฟุตบอลระดับโลก เชื่อได้ว่าแฟนๆนักบอลหลายๆคนก็ต้องรู้จักเขาเป็นอย่างดี เพราะเขาคือเปเล่นักฟุตบอลทีมชาติบราซิล เปเล่เกิดมาในครอบครัวที่ฐานะไม่ค่อยดีนัก คุณพ่อของเขาเป็นนักฟุตบอลระดับธรรมดา ไม่มีชื่อเสียงและความมั่นคง ส่วนคุณแม่ของเขาเป็นแม่บ้านคอยเลี้ยงดูลูกๆ ก็ต้องยอมรับเลยว่าตอนนั้นรายได้จากการเล่นฟุตบอลของคุณพ่อ ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตในครอบครัว เขาจึงต้องมีอีกหนึ่งอาชีพคือการเป็นพนักงานทำความสะอาด ด้วยความที่ฐานะยากจนเปเล่เองจึงต้องออกมาทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวเช่นกัน ทำงานโดยไม่เกี่ยงว่าจะเป็นงานอะไร ทำงานในร้านน้ำชา หรือแม้แต่เป็นคนรับใช้ รวมถึงมีหน้าที่เป็นคนขัดรองเท้าให้กับสโมสรเบารูแอตแลนติกคลับสำหรับในเรื่องลูกหนังนั้นเปเล่ได้ฝึกฝนมาจากคุณพ่อ แต่ด้วยฐานะที่ค่อนข้างยากจนทำให้ไม่สามารถซื้อแม้แต่ลูกบอลได้ ต้องประดิษฐ์ลูกบอลขึ้นมาใช้เอง ซึ่งความพิเศษก็คือลูกบอลทำมาจากผลส้มโอ หรือไม่ก็ถุงเท้าที่ห่อรวมกับหนังสือพิมพ์ ส่วนสนามฟุตบอลนี่ก็คือท้องถนนนั่นเอง เปเล่ก็ได้รวบรวมเพื่อนๆมาเล่นฟุตบอลด้วยกัน แล้วก็ก่อตั้งทีมเล็กๆขึ้น เพื่อเข้าแข่งขันในการแข่งขันฟุตบอลของเมืองเบารู แล้วก็สามารถคว้าแชมป์มาครอบครองได้ โดยเปเล่ก็เริ่มฉายแววในการยิงประตูรายการดังกล่าว จนไปเข้าตาวันเดอร์มาเดอปิโต ซึ่งเป็นนักฟุตบอลระดับลีกอาชีพของบราซิล จนเปเล่และเพื่อนๆถูกเชิญให้เขาไปร่วมทีมเยาวชนบาฟินโย ในขณะที่เปเล่นั้นอายุแค่เพียง 13 ปี ก็เริ่มมีรายได้จากการเล่นฟุตบอลดังกล่าว ในปีคศ 1956 ขณะนั้นเปเล่มีอายุได้ 15 ปี เจ้าตัวก็ได้มีโอกาสไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรซานโตส FC จากการผลักดันของวันเดอร์มาเดอปิโต และเจ้าตัวก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เมื่อสามารถทำผลงานในการทดสอบฝีเท้าได้อย่างยอดเยี่ยม จนได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรซานโตส FC และด้วยฝีเท้าการยิงประตูอย่างยอดเยี่ยม ทำให้เปเล่ถูกดันขึ้นทีมใหญ่ของสโมสรด้วยเวลาอันรวดเร็ว และทำผลงานในฟุตบอลลีกได้อย่างดีเยี่ยม เปเล่ถูกเรียกติดทีมชาติบราซิลเป็นครั้งแรก ในเกมการแข่งขันกับทีมอาร์เจนตินา เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม ปีคศ 1957 ณ สนามมาราคานา กรุงริโอเดจาเนโร โดยการแข่งขันในนัดดังกล่าวถึงแม้ผลจะจบลงด้วยชัยชนะของทีมเยือนอย่างอาร์เจนตินา 1-2 แต่หนึ่งในประตูของทีมบราซิลก็มาจากฝีเท้าของเปเล่ เด็กหนุ่มวัยเพียง 16 ปีเท่านั้น แถมยังได้ลงทีมชาติเป็นนัดแรกอีกด้วย ในปีคศ 1958 เปเล่มีชื่อติดทีมชาติบราซิลในการแข่งขันฟุตบอลโลกที่สวีเดน เจ้าตัวคือนักฟุตบอลที่มีอายุน้อยที่สุดในทัวร์นาเมนต์นั้น โดยสถิติอายุ 17 ปีกับ 249 วัน ใน 2 นัดแรกที่พบกับทีมชาติออสเตรียและอังกฤษนั้น เจ้าตัวเป็นเพียงสำรองที่ไม่ได้ถูกลงสนาม แต่พอถึงการแข่งขันกับทีมชาติสหภาพโซเวียตในนัดสุดท้ายของรอบแรก เปเล่ถูกลงสนามเป็นนัดแรกในฟุตบอลโลก และสามารถทำ2แอสซิสต์ให้กับเอ็ดวันโด อิซิดิโอ เนโต หรือวาวา ส่งผลให้ทีมชาติบราซิลเอาชนะทีมชาติโซเวียตไปได้ 2-0 ผ่านเข้าสู่ 8 รอบทีมสุดท้าย ในรอบควอเตอร์ไฟนอลหรือ 8 ทีมสุดท้าย ทีมชาติบราซิลต้องพบกับทีมชาติเวลส์ แล้วก็เป็นเปเล่ที่ยิงประตูชัยให้กับทีมบราซิลเอาชนะเวลส์ไป 1-0 นาที 66 ประตูนี้นับเป็นประตูแรกของเปเล่ในฟุตบอลโลก และส่งให้ทีมชาติบราซิลเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับทีมฝรั่งเศส โดยในเกมรอบรองชนะเลิศนั้น เปเล่ยังคงทำผลงานได้อย่างร้อนแรงต่อเนื่อง เมื่อสามารถซัดแฮตทริกได้ และทำให้ทีมชาติบราซิลเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสไปได้ 5-2 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไป ต่อมาในวันที่ 29 มิถุนายน ปีคศ 1958 เป็นการกำหนดการแข่งขันฟุตบอลโลก 1958 ครั้งนี้คือการโคจรมาพบกันของทีมชาติสวีเดนเจ้าภาพ และทีมชาติบราซิล โดยฟุตบอลก่อนหน้านี้ที่จัดมาแล้ว 5 รอบ ทั้ง 2 ทีมยังไม่เคยสัมผัสคำว่าแชมป์โลกมาก่อน ผลงานที่ดีที่สุดของทีมชาติบราซิล คือการเป็นรองแชมป์ในฟุตบอลโลก 1950 ในขณะที่ทีมชาติสวีเดนได้อันดับ 3 ในครั้งนั้นด้วย เกมนัดดังกล่าวทีมชาติบราซิลสามารถทำผลงานได้ยอดเยี่ยม เมื่อสามารถเอาชนะสวีเดนไปได้ 5-2 และเปเล่ก็สามารถทำประตูได้ 2 ประตู หนึ่งในนั้นคือการยิงลูกคลาสสิกในความทรงจำ เมื่อเปเล่รับบอลที่เปิดโด่งมาบริเวณจุดโทษโดยการพักอก และกระดกบอลข้ามหัวกองหลังสวีเดนซัดเต็มข้อเข้าไปอย่างงดงาม ผลงานที่ยอดเยี่ยมดังกล่าวทำให้ชาวยุโรปและโลกใบนี้ได้เห็นเพชรเม็ดงามของโลกฟุตบอล และนี่ก็คือปฐมบทความยิ่งใหญ่ของทีมชาติบราซิลและเปเล่ แม้ว่าฟุตบอลโลกในสมัยแรกของเปเล่จะเป็นที่น่าจดจำเพราะด้วยผลงานการคว้าแชมป์สมัยแรกของทีมชาติบราซิล และผลงานส่วนตัวของเปเล่เอง ซึ่งด้วยความเก่งและชื่อเสียงของเขาก็เหมือนเป็นดาบสองคม เปเล่มักเป็นเป้าโจมตีของกองหลังฝั่งตรงข้ามอยู่เสมอ เพราะหากสามารถตัดเปเล่ออกจากเกมไปได้ ก็จะสามารถแบ่งจัดสรรไปจัดการกับนักเตะอื่นๆได้ง่ายขึ้น และนั่นก็คือสาเหตุที่เจ้าตัวมักจะมีอาการบาดเจ็บเล่นงาน ในฟุตบอลโลกครั้งถัดมาในปี 1962 ที่ประเทศชิลีเป็นเจ้าภาพ เปเล่กลับโชคร้ายเมื่อเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก จนแทบไม่ได้ลงสนามเลย เปเล่จึงได้แต่รักษาอาการบาดเจ็บของตัวเอง และคอยเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนร่วมทีม อย่างไรก็ดีทีมชาติบราซิลก็คือบราซิล ถึงแม้จะไม่สามารถใช้งานเปเล่ได้อย่างเต็มที่ แต่ผู้เล่นคนอื่นก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ ทีมชาติบราซิลและตัวเปเล่เองก็สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยที่ 2 มาครองได้ต่อมาในฟุตบอลโลก 1966 ก็เป็นอีกครั้งเช่นกันที่ไม่น่าจดจำของเปเล่ และรวมไปถึงทีมชาติบราซิล แม้ว่าในนัดเปิดสนามเจ้าตัวจะทำประตูเบิกร่องให้กับทีมชาติบราซิลเอาชนะทีมชาติบัลแกเรียไปได้ 2-0 ก่อนในนัดต่อมาทีมชาติบราซิลจะแพ้ฮังการีไป 1-3 จากนั้นการแข่งขันนัดสุดท้ายของรอบแรก ซึ่งเป็นนัดชี้ชะตาการเข้ารอบกับทีมชาติโปรตุเกส เปเล่ก็มีชื่อเป็นตัวจริงอีกครั้ง แต่ก็ต้องมาเจอกับการเล่นที่ดุเดือดและนอกเกมจนได้รับอาการบาดเจ็บในที่สุดและทีมชาติบราซิลก็พ่ายแพ้ให้กับทีมโปรตุเกสไป 1-3 ตกรอบแรกอย่างไม่น่าเชื่อ เป็นความบอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจของเปเล่ เพราะนอกจากเล่นได้ไม่เต็มที่แล้ว ทีมชาติบราซิลก็ยังไม่สามารถไปถึงตำแหน่งแชมป์ได้ ต่อมาในฟุตบอลโลก 1970 ประเทศเม็กซิโกเป็นเจ้าภาพ เปเล่ที่ผ่านฟุตบอลโลกมาแล้ว 3 สมัยตั้งแต่อายุ 17 ปี มาถึงวันนี้เป็นวันที่เจ้าตัวมีความพร้อมสุดขีด ทั้งประสบการณ์และสภาพร่างกาย รวมทั้งทีมชาติบราซิลในชุดนั้นก็ประกอบไปด้วยขุนกำลังระดับโลกมากมาย และยากที่ชาติไหนจะมาสู้ได้ เพียงแค่นัดเปิดสนามเท่านั้น ทีมชาติบราซิล สามารถเอาชนะทีมชาติเช็กสโลวาเกียไปได้อย่างขาดลอย 4-1 โดยเปเล่ได้ยิง 1 ประตู จากนั้นนัดต่อมาทีมชาติบราซิลก็สามารถเอาชนะแชมป์เก่าอย่างอังกฤษได้ 1-0 จากการยิงของแจซินโย ก็เป็นประตูที่ 3 ของแจซินโยในฟุตบอลโลกครั้งนั้น ส่วนรอบแรกนัดสุดท้ายกับทีมชาติโรมาเนีย ทั้งเปเล่และแจซินโยร่วมกันทำประตูให้กับทีมชาติบราซิล สามารถเอาชนะทีมชาติโรมาเนียไปได้ 3-2 โดยในนัดนี้เปเล่เหมาไป 2 ประตูรวมกับแจซินโยที่ซัดไป 1 ประตู ทีมชาติบราซิลจบรอบแรกด้วยชัยชนะ 3 นัดรวด เป็นอันดับ 1 ของกลุ่มที่ทำประตูไปทั้งสิ้น 8 ประตู แจซินโยทำไปทั้งหมด 4 ประตู ตามมาด้วยเปเล่ 3 ประตู และรีเวลดิโน่ 1 ประตู นับเป็นยุคที่ทีมชาติบราซิลมีความสมบูรณ์แบบในการเล่นเกมรุกมากที่สุดในยุคหนึ่ง ทีมชาติบราซิลยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในรอบควอเตอร์ไฟนอลหรือ 8 ทีมสุดท้าย เมื่อถล่มเปรูไปได้ 4-2 และรอบรองชนะเลิศก็ซัดอุรุกวัยอดีตแชมป์โลก 2 สมัยไปได้อีก 3-1 ทะยานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับทีมชาติอิตาลี ในนัดชิงชนะเลิศนี้เปเล่บวกสกอร์ของตัวเองไปได้ 1 ประตู ช่วยให้ทีมชาติบราซิลชนะทีมชาติอิตาลีไปอย่างขาดลอย 4-1 ครองแชมป์โลกสมัยที่ 3 เป็นชาติแรกเช่นเดียวกับเปเล่ที่เป็นนักฟุตบอลได้สัมผัสกับแชมป์โลกมาถึง 3 สมัย ในปี 1958 1962 และ 1970 เป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้ ในวันที่ 29 ธันวาคม ปีค.ศ. 2022 มีรายงานว่าเปเล่เสียชีวิตลงในวัย 82 ปี ขณะที่โรงพยาบาลยืนยันการเสียชีวิตโดยระบุรายละเอียดว่า สืบเนื่องจากอวัยวะภายในล้มเหลว อันเป็นผลมาจากสภาพของมะเร็งลำไส้ที่ดำเนินไปตามเวลา ประกอบกับสภาพอาการที่ผ่านมาของเปเล่โดยลูกสาวของเปเล่ซึ่งมักอัปเดตอาการของเปเล่อยู่เสมอ โดยโพสต์ภาพและข้อความขอบคุณเปเล่ ส่วนหนึ่งมีใจความว่าทุกอย่างที่เราเป็นต้องขอบคุณคุณพ่อ เรารักคุณไม่มีที่สิ้นสุด พักผ่อนอย่างสงบนะ เปเล่ไม่ได้เป็นเพียงตำนานฟุตบอล แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจที่พิสูจน์ให้เห็นว่า แม้เส้นทางจะเริ่มต้นจากความลำบาก แต่หากหัวใจยังไม่ยอมแพ้ ก็ไปได้ไกลเกินกว่าจินตนาการ แล้ววันนี้คุณล่ะ มีความฝันที่ยิ่งใหญ่พอที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้แล้วหรือยัง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ